สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวัน
นี้
ดี
กับพวกเรา3คนนะคะ ค่ะก็อย่างชื่อรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการแรกแล้วก็ EP แรกของพวกเราค่ะ ชื่อรายการวันนี้ดีนะคะ ก็ย่อมาจากวรรณกรรมนี้ดีนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับนวนิยายเรื่องชาร์ล็อตแมงมุมเพื่อนรักค่ะ
ค่ะ โดยทั่วไปนะคะวรรณกรรมส่วนใหญ่เนี่ยค่ะที่เราอ่านกันน่ะจะเป็นเกี่ยวกับมนุษย์ใช่ไหมคะ แต่วรรณกรรมเรื่องนี้นะคะมีความโดดเด่นตรงที่เป็นสัตว์ค่ะ
ใช่ค่ะ
สัตว์เป็นตัวละครหลักค่ะ แล้วก็เป็นวรรณกรรมสำหรับเยาวชนที่ได้รับรางวัลนิวเบอรี่ค่ะ วรรณกรรมเรื่องนี้นะคะเป็นวรรณกรรมที่บอกเล่าเรื่องราวของมิตรภาพ ความรัก ความผูกพันที่น่าประทับใจค่ะ หนึ่งกับนุกเคยอ่านหรือว่าเคยดูวรรณกรรมเรื่องนี้ไหมคะ
หนูเคยดูเป็นหนังค่ะ เรื่องชาร์ล็อตแมงมุมเพื่อนรักค่ะ สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
ส่วนหนึ่งนะคะเคย ทั้งอ่านนวนิยายแล้วก็เคยดูภาพยนตร์ด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะก็สร้างแบบ แรงบันดาลใจอะค่ะ ให้หนึ่งได้พบกับมิตรภาพที่ดีไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนหรือว่าทั้งสัตว์ค่ะ
ค่ะ ต่อมาก่อนที่เราจะไปรู้เนื้อหาเนื้อเรื่องราวต่างๆ เนี่ย เรามารู้ประวัติของผู้เขียนก่อนดีกว่าค่ะ ก็คือ E.B. White หรือชื่อเต็ม Alvin Brooks White ค่ะ เกิดเมื่อปีคศ 1899 ที่นครนิวยอร์กค่ะ E.B. White สนใจงานเขียนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เมื่อครั้งที่เขายังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ เขาก็เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ของมหาวิทยาลัยค่ะ และเมื่อจบเขาก็ทำตามความฝัน โดยเข้าทำงานด้านวารสารและสื่อมวลชนค่ะ ผลงานหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆของเขาก็คือ การปรับปรุงตำรา The Element of Style ค่ะ เป็นหนังสือสอนการเขียนเล่มสำคัญของชาวอเมริกัน ซึ่งหนังสือฉบับนี้ขายไปได้หลายล้านเล่มเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนั้น E.B. White ก็หันมาเขียนหนังสือเด็ก วรรณกรรมเยาวชนเรื่องแรกของเขาก็คือสจวตลิตเติ้ลค่ะ ตามด้วยชาร์ลอตแมงมุมเพื่อนรัก และเสียงรักจากทรัมเป็ตหงส์ค่ะ ซึ่งประสบความสำเร็จสูงทุกเล่ม โดยเฉพาะชาร์ลอตแมงมุมเพื่อนรัก ที่มีการแปลไปถึง 23 ภาษา และปัจจุบันเนี่ยวางขายทั่วโลกมากกว่า 50 ล้านเล่มค่ะ จากนั้นไป ไม่นาน E.B. White ก็ได้เสียชีวิตลงค่ะ รวมอายุ 86 ปี แต่ถึงเขาจะเสียชีวิตลงแล้ว ผลงานของเขาก็ยังเป็นที่เลื่องลือเล่าขานกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
โอ้ขายได้ตั้ง50ล้านกว่าเล่มเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะต้อง เป็นหนังสือที่อ่านง่ายเข้าถึงง่ายแล้วก็มีคุณค่ามากแน่ๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเขาถึงนำมาทำเป็นภาพยนตร์ไงหนึ่ง
ใช่
อืม
ใช่แล้วล่ะ
ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาของนวนิยายเรื่องนี้กันค่ะ โดยพวกเรานะคะก็ได้รวบรวมเนื้อหาให้มันสั้นกระทัดรัดแล้วก็ได้ใจความค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่อยากได้ spoil นะคะ หรือว่าไม่มีเวลาในการอ่านนวนิยาย หรือว่าดูภาพยนตร์ในเรื่องชาร์ลอตแมงมุมเพื่อนรักนี้ค่ะ เริ่มจากวิลเบอร์นะคะ เป็นเจ้าหมูแคระที่เกือบตายตั้งแต่แรกเกิดเพราะว่าตัวแคระแกนไม่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ แต่ก็ได้เฟิร์นนะคะ สาวน้อยผู้มีจิตใจอบอ้อมอารีคอยช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดีค่ะนำอาหารมาให้แล้วก็คอยเล่นด้วยในยามที่วิลเบอร์เหงาค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะวิลเบอร์เนี่ยก็เริ่มโตขึ้นเช่นเดียวกับเฟิร์นที่จะต้องไปโรงเรียน จึงไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเจ้าหมูแบบเมื่อก่อนค่ะ พ่อของเฟิร์นนะคะก็ได้ตัดสินใจยกวิลเบอร์ให้กับนายโฮเมอร์บ้านตรงข้าม เพราะว่าบ้านของนายโฮเมอร์เนี่ยมีโรงนาที่เลี้ยงสารพัดสัตว์ต่างๆวิลเบอร์ก็พยายามหาเพื่อนในโรงนาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นม้าแกะแม่เป็ดวัว แล้วก็เจ้าหนูจอมสกปรกค่ะ แต่พวกเขานะคะก็ต่างยุ่งในหน้าที่ของตนเอง แล้วก็แก่เกินกว่าที่จะเล่นแบบเด็กๆกับวิลเบอร์แล้ว ตกดึกวันหนึ่งค่ะวิลเบอร์เนี่ยรู้สึกเหงามาก เขาบ่นพร่ำเพรื่อตามประสาเด็กๆ เพื่อหวังที่จะให้ใครสักคนเนี่ยมายอมเป็นเพื่อนที่จะคุยกับเขา ทันใดนั้นเองค่ะวิลเบอร์ก็ได้ยินเสียงเล็กๆ ที่แสดงความเป็นมิตร และขอเป็นเพื่อนกับมัน เสียงนั้นก็คือชาร์ลอตแมงมุมที่อาศัยอยู่ในโรงนาวิลเบอร์ดีใจมากที่ได้ชาร์ลอตเป็นเพื่อนค่ะ เมื่อวิลเบอร์โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ นายโฮเมอร์ก็คิดที่จะฆ่ามันและนำมาเป็นอาหารค่ะ นั่นทำให้มันเสียใจมาก แต่ชาร์ลอตก็สัญญาว่าจะช่วยให้มันถูกฆ่า ชาร์ลอตเริ่มต้นด้วยการชักใยด้วยคำต่างๆ ปรากฏอยู่ในใยแมงมุม นั่นทำให้วิลเบอร์ได้มีชื่อเสียงแล้วก็มีผู้คนมากมายสนใจไปทั่วค่ะ ผู้คนเริ่มเดินทางเข้ามาขอดูหมูพิเศษที่ฟาร์มของนายโฮเมอร์ นายโฮเมอร์เลยตัดสินใจที่จะยังไม่ฆ่าวิลเบอร์ค่ะ และนายโฮเมอร์นะคะก็ตัดสินใจส่งวิลเบอร์เข้าประกวด แต่หากว่าวิลเบอร์เนี่ยไม่ได้รางวัลเขาก็จะถูกฆ่าแล้วก็กลายเป็นอาหารเหมือนเดิมค่ะ เจ้าหมูนะคะได้รับความช่วยเหลือจากแมงมุมเพื่อนรักของเขาอีกครั้งค่ะ ครั้งนี้นะคะชาร์ลอตก็ได้ร่วมมือกับเจ้าเทมเปิลตันเจ้าหนูสกปรกนั่นเองค่ะ โดยเทมเปิลตันนะคะก็ช่วยหาคำที่แสนวิเศษ เพื่อที่จะแสดงผลงานเป็นครั้งสุดท้ายในการชักใยค่ะ วิลเบอร์ก็ได้รับรางวัลพิเศษในการประกวดครั้งนี้ แต่วิลเบอร์ก็ต้องสูญเสียเพื่อนรักที่ดีที่สุดอย่างชาร์ลอตไป เพราะว่าชาร์ลอตนะคะกำลังตั้งท้องแก่แล้วก็พร้อมที่จะวางไข่ในไม่ช้าค่ะ ภายหลังจากที่ชาร์ลอตวางไข่เสร็จนะคะ มันก็ไม่มีแรงพอที่จะตามวิลเบอร์กลับมาที่โรงนา และตายในที่สุดค่ะ วิลเบอร์นะคะก็ทำได้เพียงนำถุงรังไข่ของชาร์ลอตกลับมากับมัน แล้วก็รอวันเฝ้ารอที่ลูกๆของชาร์ลอตนะคะ จะออกมาพบหน้ามันค่ะ และฤดูกาลผ่านไปนะคะ ลูกๆของชาร์ลอตรุ่นแล้วรุ่นเล่าเนี่ยก็ยังคงอยู่ในโรงนา และออกไปเผชิญโลกกว้างบ้างตามธรรมชาติค่ะ แต่นั่นก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับวิลเบอร์เขายังคงมีทายาทของชาร์ลอตเป็นเพื่อน แต่ก็ไม่มีใครที่จะมาทดแทนเพื่อนที่แสนดีอย่างชาร์ลอตได้เลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่หนึ่งนะคะเล่าเรื่องไปแล้วใช่ไหมคะต่อไปนะคะเราจะมาวิเคราะห์โครงเรื่องของวรรณกรรมเรื่องนี้กันค่ะ วรรณกรรมเรื่องนี้นะคะ การดำเนินเรื่องเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นลำดับค่ะ มีความสมเหตุสมผลและดำเนินเรื่องได้อย่างต่อเนื่องกันค่ะ โดยการเปิดมาด้วยบทสนทนาที่สร้างถึงความตระหนักเกี่ยวกับคุณค่าของสิ่งมีชีวิต ที่ไม่สมควรถูกกระทำโดยมนุษย์ เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องและภาษาเนี่ยค่ะ จะใช้การเขียนและเข้าใจง่ายเหมาะสำหรับผู้อ่านทุกวัยค่ะ นุกรู้ไหมว่าจุดวิกฤตของเรื่องนี้คืออะไร
จุดวิกฤตของเรื่องนี้ใช่ตอนที่วีเบอร์กำลังจะโดนฆ่าหลายต่อหลายครั้งหรือเปล่านะข้าว
ใช่ใช่จุดวิกฤตของเรื่องนี้คือตอนที่วิลเบอร์กำลังจะโดนฆ่า แล้วหนึ่งอ่ะรู้ไหมว่าจุดคลี่คลายของเรื่องนี้คืออะไร
คือตอนที่ชาร์ลอตเพื่อนรักของเขานะคะ ได้ช่วยเขาโดยการสร้างคำด้วยใยแมงมุมต่างๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรารู้ไหมว่าตอนจบของเรื่องนี้คืออะไรนุก
ตอนที่ชาร์ลอตได้ตายไปเพราะว่าแมงมุมเนี่ยมีอายุสั้น แล้วก็วีเบอร์ได้ช่วยเหลือโดยการเลี้ยงลูกของชาร์ลอตและก็อยู่กันที่โรงนากับเพื่อนๆอย่างมีความสุขหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย ต่อมานะคะ เราจะมาวิเคราะห์ตัวละครกันค่ะ โดยตัวละครวิลเบอร์นะคะ เป็นตัวละครหลักที่ดำเนินเรื่องให้พานพบกับชาร์ลอตค่ะ เพื่อนรักของเขา ซึ่งพวกเขาเนี่ยเริ่มต้นความสัมพันธ์โดยการที่วิลเบอร์เหงา และชาร์ลอตเข้าไปพูดคุยด้วย เหมือนเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกันค่ะ และเรานะคะจะมาเริ่มวิเคราะห์ตัวละครทั้ง 4 ตัวกันเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มกันที่วิลเบอร์ หมูน้อยไร้เดียงสาที่เกือบจะตายตั้งแต่เกิดเพราะว่าตัวเล็กเกินไป แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเฟิร์น วิลเบอร์เป็นตัวละครที่มีนิสัยไร้เดียงสาแบบเด็กๆค่ะ มีความกระตือรือร้นในสิ่งที่ตั้งใจ แต่ก็มีนิสัยขี้กังวลขี้กลัว บ่อยครั้งที่ตกอยู่ในอันตรายนะคะ เขามักจะหาที่พึ่งเสมอ แล้วก็เป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าชอบพูดจาไม่ดีกับเทมเปิลตันค่ะ และการที่เขาขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ เราก็ควรพูดจาดีๆกับเขาค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นชาร์ลอตค่ะ ชาร์ลอตเนี่ยเป็นตัวละครแบน เพราะไม่มีการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ ชาร์ลอตเนี่ยเป็นแมงมุมตัวน้อยที่มีหัวใจใหญ่ หัวใจใหญ่ในที่นี้ก็คือมีความใจกว้างค่ะ แล้วก็ชาร์ลอตเป็นคนที่กล้าหาญ ฉลาด เป็นมิตรได้กับทุกคน และชาร์ลอตเนี่ยยังเป็นแมงมุมที่มีความซื่อสัตย์ พูดอะไรไว้ก็จะทำให้ได้จนสำเร็จค่ะ นั่นจนทำให้เห็นว่าชาร์ลอตเป็นเพื่อนที่ดีมาก ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเขาจะดูน่ากลัว ขัดกับนิสัยเขา จึงทำให้เขาไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะ แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีได้ค่ะ
ต่อมานะคะ ตัวละครที่3ค่ะ คือเฟิร์นนั่นเองค่ะ เฟิร์นเป็นเด็กหญิงที่มีจิตใจบริสุทธิ์ มีความคิดที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็มีความยุติธรรม มีจิตใจที่อบอ้อมอารี ซึ่งเป็นตัวละครแบบกลมค่ะ มีบุคลิกภาพที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมค่ะ นั่นก็คือเฟิร์นเนี่ยเป็นเด็กที่มีจินตนาการสูงค่ะ เธอมักจะมาเล่นกับสัตว์ในโรงนา แล้วก็ฟังพวกสัตว์พูดคุยกันอยู่บ่อยๆ และด้วยความที่เฟิร์นนะคะ เป็นเด็กที่มีจินตนาการสูงนี้เอง ก็จะทำให้แม่ของเธอเนี่ยกังวลเกี่ยวกับ ว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยออกไปเล่นกับเพื่อน วันๆเนี่ยมัวแต่คลุก กับพวกสัตว์ในโรงนาค่ะ ซึ่งทำให้แม่เนี่ยต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะ และคุณหมอเนี่ยก็ได้ให้คำปรึกษาค่ะ ว่าเมื่อเฟิร์นโตขึ้นนะคะ เธอก็จะไม่ได้มาสนใจวิลเบอร์แล้วก็โรงนาเหมือนที่เคยเป็นแล้วค่ะ เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยเริ่มโตขึ้นแล้วก็เริ่มเลี่ยงที่จะมาทำตัวเด็กๆ เริ่มมีสังคมเป็นของตัวเอง และสังคมเนี่ยก็เริ่มที่จะกว้างมากขึ้น ซึ่งตัวละครนี้นะคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของเด็กที่เจริญเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตค่ะ
ค่ะและตัวละครตัวที่4นะคะเทมเปิลตันค่ะเจ้าหนูผู้สกปรกซกมกค่ะเขาเป็นนักสะสมแล้วก็ยังเป็นหนูที่เห็นแก่กินอีกด้วยค่ะ ตัวละครตัวนี้นะคะนอกจากจะสร้างสีสันให้สนุกขึ้นแล้วนะคะเทมเปิลตันเนี่ยยังมีจิตใจที่ดีอยู่บ้างคือคอยช่วยเหลือวิลเบอร์แล้วก็ชาร์ลอตในหลายๆครั้งค่ะ โดยส่วนตัวข้าแล้วเนี่ยข้าคิดว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายเทมเปิลตันมากที่สุดค่ะเพราะว่าเป็นตัวละครตัวกลมที่มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาวิเคราะห์แก่นเรื่องกันค่ะ ซึ่งแก่นเรื่องนวนิยายเรื่องนี้นะคะ เป็นประเภทพัฒนาการของเรื่องและตัวละคร คือเมื่อเรื่องพัฒนามาถึงจุดจบ เราก็จะเห็นว่าเรื่องให้ข้อสรุปอะไรกับผู้อ่าน ซึ่งแก่นเรื่องนี้นะคะ ก็คือมิตรภาพความเป็นเพื่อนอันแท้จริง ของหมูวิลเบอร์และแมงมุมชาร์ลอตโดยความรักและมิตรภาพอันงดงามนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นระหว่างสัตว์ทั้งสองชนิดที่แตกต่างกัน เปรียบเสมือนการสร้างมิตรระหว่างมนุษย์ที่มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันอย่างเราสามคนเป็นต้นค่ะ ทำให้ผู้อ่านนะคะได้รับข้อคิดที่ดีๆ แล้วก็ความรู้สึกประทับใจไปพร้อมกับตัวละครค่ะ และยังมีการสอดแทรกเกี่ยวกับวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต ในตอนที่ชาร์ลอตกำลังพูดให้วิลเบอร์เข้าใจว่าเธอเองกำลังจะตายในไม่ช้า เพราะวัฏจักรของแมงมุมเมื่อมีลูกและวางไข่นะคะ แม่ก็จะต้องตายตามธรรมชาติ ซึ่งสามารถตีความหมายได้ว่าทุกสิ่งมีชีวิตเมื่อเกิดมาก็ต้องมีวันดับสูญเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีผู้ใดหลุดพ้นค่ะ
ต่อมานะคะเป็นการวิเคราะห์ฉากและบรรยากาศค่ะ ฉากในเรื่องนี้เป็นฉากที่เป็นช่วงเวลา ผู้แต่งใช้ช่วงเวลาฤดูกาลที่เกิดขึ้นจริงในเรื่องค่ะ จะมีความสมจริง ฉากและบรรยากาศเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน ผู้แต่งบรรยายให้เห็นถึงภาพฉากและบรรยากาศ ชวนให้ผู้อ่านจินตนาการตามได้อย่างง่าย ๆ ค่ะ ดังข้อความที่ว่า ตกค่ำอากาศเย็นสบายขึ้น เงามืดเริ่มครอบงำไปทุกพื้นที่ค่ะ พออ่านแล้วผู้อ่านก็จะทำให้เข้าใจได้อย่างง่ายดายเลยค่ะว่าฉากในตอนนี้เนี่ยเป็นฉากที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แล้วก็มีอากาศที่เย็นสบายขึ้นค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นประโยชน์ที่ได้รับจากการอ่านค่ะวรรณกรรมเรื่องนี้นะคะเป็นความเพลิดเพลินทางด้านอารมณ์หรือประเทืองอารมณ์และประเทืองปัญญาค่ะเป็นการพิจารณาว่าหลังจากการอ่านวรรณกรรมเรื่องนี้ที่อ่านจบลงนั้นมีจุดมุ่งหมายในการแต่งเพื่อให้ความเพลิดเพลินแก่ผู้อ่านเป็นสำคัญ แต่ วรรณกรรมที่ดีจะให้คุณค่ามากกว่าความสนุกสนาน ดังนั้นทุกครั้งที่อ่านวรรณกรรมนะคะ ผู้อ่านเนี่ยควรที่จะไตร่ตรองว่าได้รับอะไรจากการอ่าน อย่างเรื่องชาร์ลอตนี้นะคะ นอกจากที่จะได้รับความสนุกสนานแล้ว ก็ยังทำให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถนำสิ่งที่แฝงอยู่ในเรื่องไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การไม่มองคนหรือดูคนจากภายนอก เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าเขาเนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไร บางทีเขาอาจจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของเราก็ได้ค่ะ การให้ความรักความใส่ใจกับคนรอบข้าง เพราะว่าชีวิตของเรานั้นแสนสั้นมากค่ะ วันนี้เขายังอยู่กับเรา แต่หากพรุ่งนี้เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วล่ะคะ เราก็จะเสียโอกาสที่จะตอบแทนความรักที่เขามีให้เรากลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะต้องมานั่งเสียใจและเสียดายเองค่ะ แล้วอย่างนุกล่ะคะ นุกได้ดูภาพยนตร์เรื่องชาร์ลอตแมงมุมเพื่อนรักไปแล้ว นุกได้อะไรบ้างคะ
สำหรับหนูนะคะได้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่า ได้เห็นว่าเราเนี่ย คนก็มีการใช้ชีวิตแบบคน สัตว์ก็มีการใช้ชีวิตแบบสัตว์ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ไม่มีความแตกต่างกัน แล้วก็สัตว์และก็คนเนี่ยก็มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกันค่ะ ก็เลยได้รับในเรื่องนี้ค่ะ ว่าให้ทำให้เราเข้าใจสัตว์หลายๆชนิดมากขึ้นค่ะ
แล้วข้าวล่ะคะ ได้อะไรบ้างคะ
สำหรับข้าวนะข้าวได้รับเรื่องราวเกี่ยวกับมิตรภาพที่ดี เพราะต่อให้เป็นสัตว์อะเราก็สามารถสร้างมิตรภาพที่ดีให้แก่กันและกันได้ ก็เหมือนกับวิลเบอร์และชาร์ลอตแล้วก็พวกเรา
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับEP นี้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่าน จะชอบสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เราเนี่ยหวังอย่างยิ่งว่า จะให้ทุกท่านนะคะได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่อยู่ในหนังสือเรื่องชาร์ลอตแมงมุมเพื่อนรัก หรือไม่ก็สามารถไปดูภาพยนตร์ย้อนหลังได้ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับมิตรภาพที่แท้จริงนั่นเองค่ะ และพวกเรานะคะก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ หวังว่าสถานการณ์โควิด -19 นะคะ จะหายไปสักที แล้วก็จะทำให้มิตรภาพของพวกเราเนี่ยกลับมาแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าพวกเรามาพบเจอกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ